สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Tang×Tung_gg ก็จะพาทุกคนไปเปลี่ยนสีธีมของ YouTube จากสีขาวแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ย กลายเป็นสีดำสุดเท่ และประหยัดพลังงานของเรา เดี๋ยวเราไปดูในหน้าจอโทรศัพท์กันเลยค่ะ ไป ก่อนอื่นเลยให้เรากดเข้าไปในแอปพลิเคชัน YouTube ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปมุมบนขวารูปโปรไฟล์ของเรา กดด้านล่างนะคะ ก็จะมีคำว่าตั้งค่า แล้วก็กดคำว่าทั่วไปเลยค่ะ อยู่ด้านบนสุดนะคะ นี่จะเห็นคำว่าโหมดสีเข้มนะคะ หรือธีมสีเข้มเนี่ย เราก็สามารถกดเปิดก็จะเท่เก๋สวยประหยัดพลังงานแบบนี้เลย นี่เราก็จะมีโหมดอื่นๆใน YouTube นะคะ ทั้งแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลานอน ทำให้พักสายตาบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นซ่อนเนื้อหาที่สำหรับผู้ใหญ่อะไรต่างๆ เวลาเด็กเล่นนะคะ ก็จะมีหลายโหมดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนี่ เราสามารถปรับเวลาของโหมดต่างๆได้ด้วยนะคะ โหมดซูมเต็มหน้าจอ แล้วก็เวลาเราเปิดวิดีโอเนี่ย มันก็จะเต็มหน้าจอเลยนะคะ ไม่ต้องมาขยายใหญ่ขยายเล็กนะคะ เราก็สามารถเลือกเปิดใช้งานหรือปิดใช้งานโหมดต่างๆ ได้ตามต้องการเลยค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ก็ประโยชน์ของโหมดสีเข้มก็คือทำให้เครื่องของเราเนี่ยประหยัดพลังงานด้วยค่ะ ก็ลองทำตามกันได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีสาระและมีเนื้อหาดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ แบ่งปันเนื้อหาดีๆ ให้กับเพื่อนๆของคุณ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะเอาสาระดีๆ มาฝากในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย